ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะทำการสุ่มนะเป็น True Money Wallet ฟรีเลยนะฟรีทุกวันเลยนะครับตรงนี้เป็นกิจกรรมวันแรกนะตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะลิงก์ตัวแรกนะเป็น True Money Wallet นะอีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็น ลิงก์สำหรับหมุน True Money Wallet แบบสุ่มนะแต่ลิงก์ตัวแรกนะได้ True Money Wallet แน่นอนนะครับหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งบาทนะสำหรับคนที่อยากเล่นก็สามารถคลิกได้เลยนะตรงนี้โอเคนะตรงนี้ ก็จะเป็นหมุนสนุก สุขข้ามปีนะครับตรงนี้ก็สามารถหมุนได้ทุกวันเลยนะสามารถหมุนได้ทุกวันเลยนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะออกให้เพื่อนๆก่อนนะสำหรับคนที่อยากเล่นละกันนะทุกคน ตรงนี้นะครับหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าของ True ID นะเผื่อคนที่อยากเล่นเผื่อคนที่อยากลองเล่นดูนะครับตัวนี้สุ่มได้ทุกวันนะครับเราสามารถนำ point นะครับเปลี่ยนเป็นการสุ่มก็ได้นะครับตรงนี้โอเคนะ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามาในหน้านี้นะให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะก็จะเขียนคำว่าข้อเสนอพิเศษนะครับก็จะเขียนบอกว่าอีกนะหมุนสนุกสุขข้ามปีนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยนะกดเข้าไปเลยนะทุกคนตรงนี้นะถ้าใครจะเล่นก็กดที่ เล่นเกมเลยนะครับกดที่เล่นเกมเลยนะสำหรับคนที่จะเล่นเดี๋ยวผมก็จะแจ้งรายละเอียดกันก่อนนะเผื่อคนที่อยากเล่นละกันนะ ตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนบอกว่ามูลค่าสามบาทนะครับจำนวน สามหมื่น รางวัลนะครับเป็น True Money Wallet นะครับเขาก็จะโอนให้เราทันทีเลยนะตัวนี้นะครับก็จะเป็น True Money เก้าบาทนะครับห้าร้อยหกสิบรางวัลนะครับสิบเก้าบาท สองร้อยรางวัลยี่สิบเก้าบาทสี่สิบรางวัลนะครับตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถลองเล่นดูได้นะครับเล่นไปก็ไม่เสียหายอะไรนะเพราะเกมตัวนี้ไม่ได้ลงทุนนะก็สามารถสุ่มทุกวันเลยนะครับก็รวมๆแล้วก็สุ่มวันละสี่ครั้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดให้เพื่อนดูกันเลยนะเผื่อคนที่อยากรับละกันนะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าต่างนะครับก็จะเขียนแบบนี้เลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะทำการแลก ใช้ True Point นะถ้าใครมี True Point เยอะๆหรือใครอยาก นำมาแลกก็สามารถแลกได้นะครับกดที่ ใช้ True Point เล่นเกมนะครับเล่นเพิ่มนะตรงนี้กดเข้าไปเลยนะตรงนี้หลังจากนั้นนะครับแลกหนึ่งคะแนนนะตรงนี้กดไปเลยนะกดตกลงนะครับ โอเคนะตอนนี้เรามีอยู่สองสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราก็จะกดเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะทุกคนตรงนี้นะครับใช้ True Point ก็จะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้เลยนะ ยัดแคปหน้าจอนะทุกคน โอเคนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดคลิกนะกดที่คลิกตรงกลางนะครับทุกคนคลิกตรงกลางเลยนะ ตรงนี้นะเพื่อทำการหมุนนะมาดูกันว่าเราจะ ได้อะไรนะทุกคน ตรงนี้นะก็หมุนค่อนข้างนานนะทุกคน อ่ะมาดูกันผมคิดว่าผมได้ True Point แน่ๆเลยผมคิดว่าอ้าวได้ True Point นะทุกคน ได้หนึ่ง True Point นะครับตรงนี้เราก็สามารถกดรับได้เลยนะมันก็จะเด้งเข้าสู่ บัญชีของเรานะโอเคกดรัวๆไปเลยแล้วกันนะทุกคน ตรงนี้นะกิจกรรมน่าจะถึงสิ้นปีนะผมคิดว่านะน่าจะถึงสิ้นปีนะ เราได้ เฮ้ยเราได้อันนี้นะทุกคน
Okay.
หมุนสนุกรับฟรีนะครับเราได้รับเน็ต ห้าร้อย เอ็ม บี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะตรงนี้นะ เราได้มาแล้วนะรางวัลหนึ่งครั้งนะโคตรโชคดีเลยนะ หมุนกันต่อนะ โอ้โหท้องผมตัวนี้นะเราได้อืมโค้ดรับสิทธิ์นะครับซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วราคาเจ็ดสิบบาทนะครับตรงนี้เราก็กดรับไปเลยนะ โอเคนะ เราก็จะกดหมุนต่อกันเลยนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะทุกคนครั้งสุดท้ายนะครับ เราได้ two point นะทุกคน two point นะครับก็ two point หนึ่งคะแนนนะครับตรงนี้เราก็หมดสิทธิ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาอ่านเงื่อนไขกันก่อนนะครับตรงนี้ เราก็ลองอ่านเงื่อนไขกันดูนะแบบนี้เลยเดี๋ยวเรากดที่รางวัลของฉันดูก่อนนะครับตรงนี้ กดเพื่อรับนะตรงนี้เราได้ two point รับไปแล้วนะครับทุกคน two point เราได้ไปสามแต่ก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนตรงนี้นะ ตรงนี้นะก็จะเป็นรหัสของ รางวัลของคุณนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะแจกอีกที่นะเผื่อคนที่อยากรับแล้วกันนะทุกคน ถ้าใครอยากรับเป็นเน็ตก็เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะ บอกเพื่อนๆแล้วกันนะสำหรับสำหรับคนที่อยากรับแล้วกันนะตรงนี้ก็ เราได้รางวัลมาแล้วหนึ่งรางวัลนะทุกคนตรงนี้เป็นรางวัล สุ่มนะทุกคนเป็นรางวัลสุ่มนะครับทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวอยากแคปหน้าจอนะตรงนี้นะถ้าใครอยากเล่นก็ ลองเล่นได้นะไม่เสียหายอะไรนะครับก็สุ่มฟรีทุกวันนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันก่อนนะทุกคนว่าสิทธิ์นี้นะครับถึงวันที่เท่าไหร่นะครับทุกคน ตรงนี้นะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง ธันวานะครับจนถึงวันที่สิบมกราคมหกห้านะทุกคนถึงปีหน้าเลยนะตรงนี้นะผู้ร่วมกิจกรรมหนึ่งบัญชี true ID นะครับจะได้รับสิทธิ์เล่นเกมหนึ่งครั้งต่อวันนะครับถ้าใครมี True Point ก็สามารถ กดรับได้เลยนะมีทองด้วยนะทุกคนมีทองด้วยนะมูลค่าหนึ่งบาทนะ ถ้าใครโชคดีก็รับไปเลยนะตรงนี้นะครับก็เพื่อนๆลองอ่านรายละเอียดดูนะก็เล่นไปไม่เสียหายอะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรางวัลนะครับ สำหรับคนที่อยากรับและกันนะทุกคน โอเคท่านเพื่อน ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะถ้าใครได้รางวัลนะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้นะครับคนที่ได้รางวัลนะครับตรงนี้แอป true ID นะเผื่อคนที่อยากเล่นละกันนะผมก็มาบอก สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับตรงนี้โอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe ใต้ล่างคลิปกันด้วยนะครับคลิปนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ